จอดรถเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูบรรยากาศมาดูวิวทิวทัศน์นะ ของร้านอะไรเอ่ย ร้านใบส้มค่ะ ใบส้ม ใบส้มฟาร์มแอนด์คาเฟ่นะคะ อยู่ในหมู่บ้านเมืองเอกจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ร้านเขาจะแต่งแบบสวยงามนะคะ หมู่บ้าน Nui มีคาเฟ่สองแห่งนะ แวะมาชิมมาลิ้มลองอาหารและกาแฟอร่อยๆกันได้นะคะ แต่สำหรับร้านนี้นะ มีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ เขา นอกจากกาแฟอร่อยแล้ว อาหารอร่อยแล้ว เขาก็ยังปลูกเมลอนนะคะ เมลอนอร่อยมาก หวานมาก เป็นแบบไม่ เขาเรียกอะไรนะ ออร์แกนิก แล้วก็มีมะเขือเทศออร์แกนิกนะคะ แค่ปลูกขายเองในร้านตัวเองที่ ที่หมู่บ้านเมืองเอกแล้ว ก็ไม่ได้ไปส่งขายที่ไหนนะ แค่นี้ก็ขายไม่พอแล้ว เรากำลังเดินเข้าร้านนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าร้าน เปิด สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ สวยงามมากที่นี่ ดูบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆ เข้ามาแล้วในร้าน เราดูบรรยากาศในร้านนะคะ มันน่ารักมากนะ เขาตกแต่งได้น่ารักมาก อันนี้คือหน้าเคาน์เตอร์นะ นี่หน้าเคาน์เตอร์เขาก็จะมีเมนูอยู่นะ เมนูเป็นพวก กาแฟ ชา ขนมเค้ก ขนมปัง ครัวซอง ครัฟเฟิล วัฟเฟิลนะคะ แล้วก็ตกแต่ง เป็นของกระจุกกระจิกน่ารักน่ารัก แล้วนี่ของหลักๆของเขาที่เรารู้จักเขาครั้งแรกคือเมลอน แต่นี่เป็นเมลอนจิ๋ว เมลอนจิ๋วน่ารักมากเลย เดี๋ยวพาไปดูเมลอนยักษ์ นี่ ร้านนี้นอกจากอาหารแล้วก็จะมีพวกขนมเค้ก สตรอเบอรี่เค้ก บ็อกซ์ เค้กมะพร้าวหอม อุ้ยตายแล้วมันน่ากินไปหมดนะ จะว่าไปแล้วไม่รู้จะกินอะไรดีนะ ตอนนี้ก็อิ่มอิ่มมันร้อนนะไม่ใช่อะไรมันกินไม่ค่อยลงพออากาศร้อน อันนี้จะเป็นครัวซองนะคะ ครัวซอง อันนี้เป็นวาฟเฟิล วาฟเฟิลมีเค้กสตรอเบอรี่ นี่ที่เขาปลูกเองขายเอง ก็คืออันนี้นะคะ น่าทานมาก ฉ่ำเลยนะ มะเขือเทศ เขาเรียกมะเขือเทศอะไรอะราชินีเหรอ ไม่ใช่ใช่ อันนี้เป็นอีกพันหนึ่งมะเขือเทศเชอรี่ของสเปน อืม มันก็จะหวานหวานเนาะ เป็นแบบสลัดเนาะ กินเป็นเป็นใส่กับสลัดได้ อ๋อ นี่ไง แล้วเขาก็จะมีไอศครีมเมลอน homemade นี่ ไอศครีมเมลอน homemade น่ากินมากนะ พวกเนี้ยจริงๆมันคือของอร่อยประกอบพร้อมกับความอ้วนไปในตัว <laughs> ของอร่อยเนี่ยแหละตัวดีนะฮะ ว้าว นี่เราพาดูบรรยากาศในร้านนะคะ บรรยากาศมันน่านั่งมากเลย อันนี้อันนี้เป็น indoor นะ เขาก็จะเปิดแอร์ฉ่ำๆ การตกแต่งร้านสวยงามโดยเฉพาะมุมนี้หนูชอบมากเลยมองออกไปเนี่ย ตรงประตูทางเข้าทางออกนะหนูชอบชอบเพราะออกไปก็จะมีต้นไม้มีอะไรน่ารัก นี่แล้วเราก็มาดูอันนี้ เมลอนสายพันธุ์แสนดี เป็นเมลอนสายพันธุ์เนื้อนุ่ม เนื้อสีส้มมีจุดเด่นคือ เมื่อทิ้งไว้จนขั้วเหี่ยวจะมีความหวานชุ่มฉ่ำและกลิ่นหอม ว้าว อันนี้เขามีหลายสายพันธุ์ด้วยนะ สายพันธุ์แสนดีมันจะออกทรงกลมๆ นี่ทรงกลมๆนะ ส่วนอันนี้เป็น เดี๋ยวเราให้ดูเมลอนสายพันธุ์ไข่มังกร ว้าว แล้วอันนี้ก็เมลอนสายพันธุ์ Little Lady ว้าวว้าวว้าว โอ้โห สุดยอด อันนี้ลูกใหญ่ เหมือนแตงโมนะ แล้วก็หลังจากลูกใหญ่ๆแล้วเราก็มาดูลูกเล็กๆนี่ ดูลูกใหญ่ อันนี้ลูกใหญ่นะคะ อันนี้ลูกใหญ่ ส่วนอันนี้จะเป็นเมลอนสายพันธุ์จิ๋ว จิ๋วจิ๋วไหมเนี่ย ลูกเล็กจิ๊ดเดียว อุ้ยแต่พูดถึงว่ามันดูน่ารักมากเลยนะ มันดูจุ๋มจิ๋มกระดุมกระดิ่มมากเลย น่ารักมากมาย ว้าว น่ารักมากจริงๆผลไม้ผักจากฟาร์มเรา เห็นไหม เขาตกแต่งร้านน่ารักนะ เขาตกแต่งร้านน่ารักมาก ร้านใบส้มอยู่ในหมู่บ้านเมืองเอกนะคะ บางปูใหม่สมุทรปราการยังไงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดว่างแวะเวียนเข้ามาได้นะคะ เจ้าของร้าน แล้วก็น้องที่เขาอยู่ร้านนี่เขาน่ารัก น่ารักทุกคน น่ารักทุกคน บอกเลยว่าน่ารักทุกคน ค่ะ นุ้ยสั่งสลัดเมลอนครีมเมลอนน้ำผึ้งนะคะ อันนี้นี่เมลอนที่ที่ร้านเขาปลูกเขาปลูกเองเนาะที่ว่าเขามีปลูกเอ่อเมลอนมีปลูก มะเขือเทศจากสเปนเป็นสายพันธุ์สเปนเนาะ ก็จะหวานอร่อย อันนี้ก็เป็นเมลอนของที่นี่เองเสิร์ฟมันเป็น recommend ของทางร้านนะคะใช้ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเมลอนเป็นหลักนะ มันจะมีไอศครีมเมลอน แล้วนี่ก็จะเป็นเมลอนสลัด เสิร์ฟกับน้ำผึ้งน้ำผึ้งเลมอน สลัดเมลอนครีมเลมอนน้ำผึ้ง แหมเรียกยากเหลือเกิน <laughs> ครีมเลมอนน้ำผึ้งนะคะ มาทานกันค่ะ